สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะ ในช่องของวีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะวีจะมารีวิวอุปกรณ์เครื่องครัวอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันค่ะ มาทุกคนก็คือรอบที่แล้วรีวิวเครื่องครัวไปก็คือหม้อไฟฟ้าใช่ไหมวันนี้ไฟฟ้าเหมือนเดิมแต่เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้อัตโนมัติ ที่ชาร์จแบตได้นั่นเองนะคะ ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เป็นยี่ห้อ homemi นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันละกันค่ะว่ามันคืออะไรหน้าตามันเป็นยังไงนั่นเองนะคะ อ่ะ มาค่ะทุกคนนี่ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็คือเครื่องคั้นน้ำผลไม้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็คือคั้นส้มคั้นมะนาวได้นะคะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าเฮ้ยมันมีอะไรมันดียังไงอะไรอย่างนี้นะคะ มันสามารถถอดได้ทุกชิ้นส่วนเลยทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่ากล่องวีทิ้งไปแล้วเช่นเคยเพราะว่าวีลอง test แล้วนั่นเองเนาะก็ประมาณ สองสาม อาทิตย์เหมือนกันนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย มันคั้นได้ ลูกเล็กลูกใหญ่อะได้หมดเลย ตอนแรกก็ไม่คิดนะว่าเขาจะคั้นมะนาวได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบหัวมันแบบมันใหญ่อะมันไม่น่าจะเหมาะกับพวกมะนาวลูกเล็ก ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยวีก็ลอง test แล้วเอ้าได้เฉย ได้เฉยเลยก่อนอื่นนะ อุปกรณ์ก่อน นะคะ อันนี้ก็คือฝาฝาปิดนะคะ ตัวด้านในนะคะ นี่ทุกคน ด้านในนะเขาจะมีแบบเป็น แง่งๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ล็อกผลไม้นะคะ ก็คือว่าเวลาเราหั่นเป็นชิ้นใช่ไหมแล้วเราก็เอาลูกสมมติอันนี้ลูกกลมๆเนาะเราก็เอาเนี้ยกดลงไปนิดนึง ตัวนี้นะคะก็จะสามารถล็อกตัวผลไม้ไว้ได้นะแล้วก็เราก็กดนะคะ อันนี้ตัวฝานะแล้วก็เป็นฝาได้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกเนาะเป็นหัว ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาหนึ่งหัวนะคะ ก็ ตอนแรกคิดว่าใช้ไม่ได้มะนาวอะแต่ก็ใช้ได้เฉยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือใช้ได้หมดแหละมะนาวไปได้ส้มก็ต้องต่อได้ส้มลูกเล็กลูกใหญ่มะนาวลูกเล็กลูกใหญ่เลมอนอะไรก็แล้วแต่นะใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้มีหนึ่งหัวนะคะ สามนะคะ ก็คือนี่ทุกคนอันนี้ตัวกรอง มันดีมากนะ ได้เกล็ดด้วยแล้วก็กรองเม็ดด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะเป็นพลาสติกนะคะ ทุกคน แข็งแรงนะอ่า ต่อไปนะคะก็คืออ่ะเรามาพูดถึงสายชาร์จก่อนสายชาร์จเขาให้มานะคะอันเล็กหน่อย เนาะถ้าใครจะเปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็สามารถทำได้นะคะ ก็ไม่ถึงเมตรอะนะสั้นๆนะคะ มีมาให้นะคะอันนี้คือสายอ๋ออย่าลืมนะคะเป็น Type C ด้วยนะคะอ่า ต่อไปนะคะตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวกระบอกน้ำนั่นเองเนาะตัวนี้นะคะเขาเป็นล็อกนะคะเขาสามารถแบบเขามีตัวล็อกอยู่ตรงด้านท้ายนะคะ มีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดสามตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาใช้นะเราก็บิดนะทุกคน เนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วเราก็แกะออกมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพลาสติก แข็งแรงนะ แต่อย่าไปทำตกนะ มันอาจจะแตกได้นะทุกคน เพราะอย่างที่บอกนะมันเป็นพลาสติกแข็งนะ มันไม่ได้เป็นพลาสติกแบบนี้นะ แบบเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันงอได้นะ อันนี้มันงอไม่ได้นะทุกคน เป็นประเภทเดียวกันนะเนี่ย ตัวเนี้ยนะ อย่าไปทำแตกนะคะ อ่า ต่อไปนะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถถอดแท่นตรงกลางออกได้ด้วยนะ นี่ ตัวนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแท่นที่เอาไว้รองรับตรงนี้นั่นเองนะ ตัวนี้ถอดล้างได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อ่าเรามาพูดถึงตัวแท่นกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว แท่นบรรจุแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีกำลังไฟทั้งหมด สี่สิบ วัตต์นะคะ แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์นั่นเองนะคะ ก็วีลองใช้แล้วก็คือส้มหกลูกอ่ะก็หนึ่งโลอ่ะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้นะ ไฟก็ยังดี เวลากดเนี่ยก็ไม่ฝืนมือไม่ขืนน่ะ เวลากดบางทีใช่ไหม ตัวพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นไฟฟ้าพวกไร้สายอะเวลาเรากดเราฝืนอย่างเงี้ย เวลาเราฝืนอย่างเงี้ยมันจะมันจะหยุดอะทุกคน แต่มันแปลกมากเลย อันเนี้ยคือดี มันสู้มือนะดูอะแล้วก็ อันนี้นะคะที่บอกไปความจุของเขานะคะอยู่ ศูนย์จุดสาม ลิตร ก็วีตีซะประมาณส้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ลูก ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ โดยประมาณนะรอบที่วีใช้เนี่ยวีใช้ส้มลูกใหญ่ หก ลูกโลอะทุกคน ก็ใส่ประมาณ สาม ลูก สี่ ลูกอะก็เยอะอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบ มันง่ายมากทุกคน ก็คือวิธีประกอบนะคะ ก็คือก่อนอื่นนะ เราก็วาง ไม่ต้องกดนะทุกคน เพราะว่าพอกดอะมันจะวิ่งอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ย ไม่ต้องกดนะ แค่วางเฉยๆ ต่อไปนะคะ เราก็วาง อย่างที่บอกเนาะตรงนี้นะคะ เราเป็นตัวล็อกเนาะ เพราะฉะนั้นคือเราก็หมุนให้เข้าที่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็หมุนให้มันดังกึกเนาะ อ่า นี่นะคะ อันนี้ก็คือล็อกแล้วนะ นี่เรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็ใช้ตัวกรองตัวนี้นะคะ วางลงไป นี่ทุกคน ไม่ต้องออกแรง อย่าออกแรงนะ อย่าไปกดมันนะ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเขาก็แค่ให้วางเฉยๆนะ ไม่ต้องไปกดมันนะ เพราะกด ถ้ากดนะ มันวิ่งเลยนะ นี่ดูเห็นไหม ถ้ากดอ่ะมันวิ่งเลยนะ อย่าอย่ากดนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นวิธีใช้นะคะ แล้วก็เป็นวิธีต่อนั่นเองเนาะ แล้วก็อุปกรณ์เขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เวลาคั้นมันใช้ยังไงนะคะ แล้วก็แรงที่เขาให้มาเนี่ย มันพอไหวกับการที่เรากดส้มหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใช้ง่ายยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก่อนที่เราจะเอาผลส้มนะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นเนาะเราก็กดก่อนนิดนึงนะคะ เอาฝานะคะ ครอบลงไปบนส้มนะคะ ให้ มันช่วยล็อกนิดนึงเนาะแล้วเราก็ออกแรงกดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะหมุนเองได้เลยค่ะ แล้วก็เวลากดนะคะ เราก็จะใช้กดด้วยฝาก่อนนะคะ กดลงไปก่อนเลยนะคะ จนสุดเนาะแล้วก็ถ้าจะเคลียร์ให้ เกล็ดส้มที่อยู่ในเปลือกส้มนะคะ มันหมดเนาะเราก็ใช้มือนะคะ กดกดกดแบบนี้เลยเนาะก็ เคลียร์ได้เกลี้ยงเลยค่ะ ก็คือน้องส้มออกมาแบบไม่ขมด้วยนะ อ่ะเอาดีๆนะทุกคนก็คือว่าอันนี้นะคะพอเปิดตัว หัวมันออกมาแล้วเนาะเราก็จะเห็นทั้งเกล็ดนะคะแล้วก็เห็นทั้งเม็ดนั่นเองเนาะ ที่สำคัญนะคะก็คือว่ามันคั้นออกมาแล้วแล้วมันไม่ขมด้วยนะ เหมาะสมกับการเสียเงินนะคะอันนี้ก็คือซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบบาทจ้า มาต่อด้วยมะนาวเลยค่ะทุกคนที่บอกนะคะว่าเกินความคาดหมายนะคะเพราะว่าไม่คิดว่าจะใส่น้องลงไปได้นะคะก็คือน้องนะเป็นมะนาวลูกเล็กด้วยนะก็ยังสามารถใช้งานได้นะคะเหมือนส้มนั่นเอง เป็นไงบีบออกมายังไม่มีน้ำเลยทุกคนไม่ขมด้วย แล้วก็วิธีล้างนะคะก็ล้างง่ายมากนะคะก็คือบิดออกนั่นเองเนาะก็คือแล้วทุกอย่างนะคะมันสามารถถอดออกได้หมดเนาะมันก็เลยล้างง่ายนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะก็คืออย่าเอาน้องมอเตอร์ไปแช่น้ำนะทุกคนเอาผ้าเช็ดก็ได้นะคะแล้วก็หรือว่าล้างนิดนึงก็ได้นะคะเอาน้ำลูบๆนะคะแค่นั้นก็พอค่ะเดี๋ยวน้องเสียนะคะ
โอเคค่ะทุกคนก็เมื่อกี้นะคะเราไปดูถึงเรื่องวิธีการใช้นะคะแล้วก็ตัวอย่างการคั้นกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดู เรื่องการดูแลหลังการขายกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกนะคะถ้าใครซื้อของ Homemi นะคะผ่านทางช่องทางต่างๆของเขานะคะ เขานะคะก็จะรับประกันหนึ่งปีเต็มนะคะแล้วก็สามารถเคลมได้ภายในเจ็ดวันนะคะก็ถ้าสมมติว่าตัวนี้แตกหรือตัวนี้เสียหรือเสียบปลั๊กแล้วมันไม่วิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถเคลมได้ภายในเจ็ดวันค่ะแล้วก็ใครนะคะที่อยากได้ใบเสร็จนะคะเขาก็สามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้ค่ะแล้วก็นะคะที่สำคัญเนาะอย่างที่บอกซื้อได้หลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะ TikTok หรือว่า NocNoc นั่นเองเนาะอย่างตัววีเองเนี่ยวีซื้อจากใน Shopee นั่นเองนะคะเวลาส่งก็อยู่ที่ประมาณเอาจริงวีกดวันเนี้ยวีได้พรุ่งนี้เลยอะเร็วมากนะก็ถ้าใครสนใจนะคะสามารถเลือกช้อปปิ้งได้ตามช่องทางที่บอกได้เลยเนาะและถ้าใครนะคะ สนใจก็กดได้เลยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะวีต้องขอตัวลาไปก่อน Homemi นะคะเขาดีจริงประกันก็มีราคาก็ไม่แพงคุ้ม เปลี่ยนได้ด้วยต่างหากนะคะ วันนี้วีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย